เวลาที่เราเปิดใช้งานเครื่อง Mac ตามปกติแล้วบังเอิญพบว่าเครื่อง Mac ของเราเนี่ยมีอาการช้าหน่วง อยู่ๆก็รีเซ็ตตัวเองขึ้นมาทำให้ผมสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่อง Mac กันแน่ วันนี้จะบอกวิธีตรวจสอบฮาร์ดดิสก์ของเครื่อง Mac นะครับ ถ้าหากว่าดิสก์เริ่มมีปัญหาเนี่ยเราควรจะรีบสำรองข้อมูลก่อนที่ข้อมูลของเราจะสูญหายไปนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะบอก สองสาม วิธีในการตรวจสอบนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ในเครื่องของตัวเองนะครับ อ่าผมจะบอกวิธีแรกก่อนนะครับ ให้กด Command แล้วก็ Space Bar จากนั้นพิมพ์คำสั่ง Terminal สะกดแบบนี้นะครับ กด Enter ไปเลย โปรแกรม Terminal นะครับจะเป็นโปรแกรมที่รับคำสั่งด้วยการพิมพ์คำสั่งลงไปในคีย์บอร์ดเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะสั่งคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบว่าตัว MacOS เนี่ยยังมองเห็น harddisk อยู่หรือเปล่านะครับ โดยใช้คำสั่ง DiskUtility พิมพ์สั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยคำสั่ง list ปกติแค่นี้ก็กด enter ได้แล้วนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยมันจะมีเยอะเกินไป เราจะโฟกัสมาที่ตัว hard disk ที่เป็น physical ก่อนนะครับ เราก็จะพิมพ์คำสั่งคำว่า physical อ่ะก็จะพิมพ์สามคำแค่นี้นะครับ กด enter เลยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะรายงานออกมาว่าในตัวเครื่อง Mac ของเราเนี่ยมี hard disk หรือว่ามี SSD ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ดอท ทู หรือว่า SATA หรือว่าจะเป็น hard disk รุ่นปกติธรรมดานะครับ ตรงนี้ก็จะรายงานออกมาหมด ซึ่งรายงานที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้จะมีอยู่สองดิสนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ จะเป็นดิสศูนย์แล้วก็ดิสสองนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเสียบตัวดิสเนี้ยอยู่ในสล็อตอะไรในตัวเครื่องของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมดิสศูนย์ของผมเนี่ยซึ่งเป็นดิสหลักที่ใช้ในการบูตเครื่องเนี่ยมีขนาดแค่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น SSD เอ็ม ดอท ทู นะครับ ก็จะมีโครงการที่จะเปลี่ยนในอนาคตอยู่เหมือนกันให้มีขนาดมากกว่านี้ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจเนื้อหาเรื่องนี้ในอนาคตนะครับ สามารถกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ได้นะครับ ทีนี้ตัวดิสที่เป็นเป้าหมายหลักในการตรวจสอบในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาหนึ่งเทราไบต์ซึ่งตอนนี้ในระบบเข้าใจว่าเป็นดิสหมายเลขสองนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้ทั้งดิสศูนย์แล้วก็ดิสสองนะครับคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบก็จะเป็นคำสั่ง DiskUtility นะครับ พิมพ์สั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ info ปกติถ้าแค่นี้กด enter ลงไปก็ได้นะครับ แต่ว่าจะได้รายละเอียดออกมาเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะกรองโดยการใส่ดิสสองลงไปนะครับ เพื่อที่จะระบุว่าข้อมูลที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการดูว่าดิสสองเนี่ยปกติหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ถ้าคุณอยากจะตรวจสอบดิสศูนย์ด้วยก็เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์แค่นี้นะครับอ่าผมจะทำตัวอย่างให้ดูเป็นดิสสองนะครับ จากนั้นเว้นวรรคคำสั่งนิดนึงแล้วใส่เครื่องหมาย pipe ลงไปนะครับ เครื่องหมาย pipe ตัวนี้จะเป็นเส้นแนวตั้งตรงๆนะครับอาจจะอยู่เหนือปุ่ม enter นะครับ เวลาใช้เนี่ยก็ต้องกด shift ด้วยนะครับหลังจากที่เราใส่เครื่องหมาย pipe แล้วเราก็เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์คำสั่งตามนี้ครับ อักษรตัวใหญ่ตัวเล็กพิมพ์ให้ตรงให้เหมือนนะครับ จากนั้นกด enter ครับรอสักพักหนึ่งคำสั่งจะทำหน้าที่ไปตรวจสอบตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็รายงานผลออกมา ทีนี้ถ้าหากว่า Smart Status ตรงนี้ได้รับคำตอบเป็น failing ก็แสดงว่าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับอาจจะกำลังเสียหรือเสียไปแล้ว ถ้ายังเข้าใช้ได้อยู่ก็ให้รีบไปสำรองข้อมูล เอาข้อมูลออกมาแล้วก็เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่คำสั่งก็จะมีง่ายๆแค่นี้แหละครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยอาจจะง่ายกว่านะครับ แต่ว่าจะได้ผลในบางกรณีเท่านั้นนะครับ ให้เรากด Command Space Bar นะครับ แล้วพิมพ์คำสั่ง DiskUtility พิมพ์คำว่า disk คำเดียวเขาก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นกด Enter ตัวโปรแกรมนะครับก็จะรายงานผลออกมา ซึ่งทางด้านขวาเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าตัว drive เนี่ยจะมีอยู่สอง drive นะครับ drive ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม ดอท ทู SSD ที่ผมติดตั้งไว้นะครับทีนี้มาดูตัวที่เป็น hard disk หนึ่งเทราไบต์บ้างนะครับตัวนี้จะมีข้อความ Smart Status ตรงนี้บอกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็น failing เหมือนกัน ซึ่งถ้าหากว่าเครื่องของคุณผู้ชมเนี่ยคลิกเข้ามาแล้วเข้าไม่ถึงหัวข้อ Smart Status ตรงนี้เพื่อที่จะรายงานผลตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าเราต้องกลับไปใช้ Terminal แล้วก็พิมพ์คำสั่งลงไปเองเหมือนอย่างที่บอกในวิธีแรกนะครับเดี๋ยวเราลองไปคลิกดูตัวอย่างของ Drive อื่นนะครับ อย่างเช่น Drive เอ็ม ดอท ทู เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มีข้อมูลของ Smart อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่โปรแกรม DiskUtility ไม่สามารถที่จะอ่านข้อมูลของ Smart ประจำตัว Hard Disk นั้นๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้เขาตรวจสอบ Disk ตัวนี้ให้เราด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเห็นว่าตัว Command เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลของ Disk หมายเลขศูนย์ให้เราได้นะครับ ทีนี้ถ้าสุขภาพดีเนี่ยครับไม่มีอาการเสียอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นคำนี้นะครับ verify นะครับ หมายความว่าตรงนี้ตัว disk ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะขึ้นมาแค่ สองคำเท่านั้นนะครับ ถ้าขึ้นว่า failing ตัวนี้หมายถึง disk เริ่มจะเสียแล้วนะครับ แต่ถ้าขึ้น verify คำนี้หมายถึงว่าตัว hard disk ตัวนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยังคงใช้งานต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้น disk สองตรงนี้นะครับ ควรจะรีบสำรองข้อมูลแล้วก็เปลี่ยนตัวได้แล้วนะครับสำหรับระบบ disk ของ Apple นะครับ ก็จะมีการแบ่ง partition คล้ายๆของ Windows นะครับ ส่วนตัว เอส หนึ่ง เอส สอง เนี่ย ตัวนี้ก็จะคือ partition ที่ หนึ่ง partition ที่ สอง นะครับ ส่วน hard disk ตัวล่างเนี่ยก็จะมี สาม partition ซึ่ง hard disk ตัวนี้มีการทำ Fusion Drive ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจเรื่อง Fusion Drive เนี่ยนะครับ ช่วยเขียนคอมเมนต์บอกเราด้านล่างด้วยนะครับ ในโอกาสต่อไปเราอาจจะเลือกหัวข้อนี้มาพูดให้ฟังนะครับ ว่ามีการซ่อมแซมแล้วก็มีการบำรุงรักษายังไง และสำหรับวิธีสุดท้ายที่เรากำลังจะพูดถึงในตอนนี้ ก็คือในกรณีที่คุณไม่สามารถที่จะบูตเครื่องได้ตามปกติ ให้คุณใช้แฟลชไดรฟ์ที่คุณสร้างขึ้นตอนที่คุณติดตั้ง MacOS และถ้าคุณไม่มีมันอยู่ คุณสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ โดยทำตามคลิปที่เราแนะนำไว้ก่อนหน้านี้ จะเป็นคลิปนี้หรือคลิปนี้ก็ได้ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี ของตัวเครื่อง จากนั้นให้กดปุ่ม Option บนคีย์บอร์ดค้างไว้ และกดปุ่มเปิดเครื่อง หลังจากที่หน้าจอเครื่องพาเราเข้าไปสู่ Option ของการเลือกบูต ให้เราเลือกบูตไปที่ Install macOS ที่เป็นไอคอนสีส้มนะครับ และเมื่อเข้าสู่ macOS Utility ถ้าคุณเลือกโปรแกรม DiskUtility ด้านล่าง คุณจะไม่สามารถตรวจสอบไดรฟ์ว่าเสียหรือไม่นะครับ ตรงนี้มันจะไม่มีออปชันให้เราตรวจสอบได้ วิธีการก็คือให้คุณออกจากตัวโปรแกรม จากนั้นเลือกหัวข้อ Utility ตรงนี้จะมีโปรแกรม Terminal ให้เราคลิกขึ้นมาครับ มาถึงตรงนี้เราสามารถใช้คำสั่ง disk utility info disk ศูนย์เพื่อตรวจสอบ Smart Status ว่าไดรฟ์ที่เราต้องการจะตรวจสอบมันยังดีอยู่หรือเสียไปแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ